น้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแบงค์กับพี่ออฟน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแบงค์ค่ะจาก น้องแมวยิ้มนะคะป้าแมวก็หัวใจกอดกอด คุณกุ้งก็น้องแมวยิ้มสวัสดีค่ะคุณกุ้งก็ส่ง สติกเกอร์กำลังใจนะคะคุณแบงค์น้องแบงค์กับพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งสดน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแบงค์ก็ทักทายพี่เกด้าน้องแบงค์สวัสดีครับ แม่ปีบอกว่าเครื่องนี้มีด่านค่ะพี่มนนะคะขอบคุณค่ะแม่ปีขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ไม่มีลมเออไม่ใช่ไม่มีลมไม่มีอะไรนะ ไม่มีฟองอากาศเลยฟองอากาศหาย ฟองอากาศหายไปไหน <coughs> แม่ปีบอกว่า เครื่องนี้มีด่านนะคะขอบคุณค่ะแม่ปี น้องอัพก็หัวใจบวกบวก แม่ปีก็สวัสดีค่ะน้องแบงค์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ปีมา มาหลายบ้านเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย น้องซินีก็น้องแบงค์สวัสดีค่ะ ป้าแมวก็ส่ง ส่งหัวเออส่งตุ๊กตานะคะป้าแมว แดงแตงแตงป้าแมวบอกแตงแตง <laughs> ไม่ใช่ค่ะป้าแมว ไม่ใช่แตงค่ะป้าแมว เป็นฝรั่งค่ะฝรั่ง หนูหั่นแบบขวางค่ะป้าแมว นี่ขั้วขั้วเขาอยู่นี่ค่ะป้าแมวนี่ขั้วฝรั่ง ขั้วฝรั่ง <laughs> ลูกฝรั่งแต่ว่าหนูหั่นแบบขวางแบบขวางแล้วก็ ทำเป็น เอามีดกรีดตรงข้างๆเขาตรงผิวเขานะคะแล้วก็หั่นขวาง เหมือนแตงเนาะเหมือนแตงนะคะเหมือนแตง เหมือนแตงลูกใหญ่ๆ นางแบงก์ก็คุณปีคุณแม่ปีน้องแบงค์สวัสดีครับ คุณกุ้งสดก็ส่งนักร้องมานะคะ ส่งกำลังใจมาให้รัวๆนะคะคุณกุ้งสด อะไรในจานคะป้าแมวบอกว่าอะไรในจานคะ เป็นฝรั่งค่ะป้าแมว เป็นฝรั่ง <laughs> เนื้อหั่นแบบแบบขวางค่ะหั่นแบบกลมๆแล้วก็เอามีดกรีดตรงเอามีดกรีดก่อนนะคะเอามีดกรีดตรงเนื้อก่อนตรงผิวแล้วก็หั่น ป้าแมวสงสัยนะคะป้าแมวสงสัยอะไรอยู่ในจาน <laughs> แม่ปีแม่ปีคิดว่าเป็นสับปะรดนะคะแม่ปี <laughs> น้องแบงค์บอกว่าพี่ซินีคนสวย น้องแบงค์สวัสดีครับ น้องซินีก็หัวใจกอดกอดแม่น้องเรก็หัวใจกอดกอดแม่น้องเรบอกว่าพี่ลูกน้องสวัสดีค่ะป้าแมวสวัสดีค่ะจากแม่น้องเร ทักไม่หมดขออภัยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะป้าแมวป้าแมวทักรวมเลยค่ะป้าแมว ป้าแมวจับมัดเลยค่ะจับมัดรวมกันเลยค่ะ แม่น้องเลก็คุณซินีสวัสดีค่ะน้องแบงก์ก็คุณแม่น้องเลน้องแบงค์สวัสดีครับ ป้าแมวบอกว่าแม่น้องดีจ้า มาแล้วมาแล้วน้องน้องวารี วันนี้จะจับใครดีพี่มนนะอ๋อ วันนี้จะจีบใครดีพี่มนนะคะ <laughs> เลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ จีบใครก็เลือกเอาเลยน้องวาลี วันนี้มาหลายคนเลยวันนี้ สาวๆสวยๆหลายคนเลย <laughs> มานางเลก็คุณกุ้งสดนะคะทักทายคุณกุ้งสด น้องแบงค์สวัสดีค่ะจากน้องเรนะคะ คุณกุ้งสดก็น้องเรสวัสดีค่ะป้าแมวก็คุณวารีดีจ้า วารีคนสวยสวัสดีค่ะจากแม่น้องเร แม่ปีก็น้องเรจ้า น้องเออคุณกุ้งสดก็ ทักทายน้องแบงค์สวัสดีค่ะเอาทำไมอยู่ๆกล้อง กล้องไม่ชัด กล้องไม่ชัดเนาะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปกดโดนอะไรอ๋อ